สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอาตีนะฮะวันนี้ผมจะมาตกปลาหมึกกันนะครับทุกคน ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมทำลง YouTube นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชายทะเลนะฮะเป็นป่าชายเลนนะครับทุกคนเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูนะบรรยากาศรอบๆ แล้ววันนี้ผมก็เอาวัตถุดิบมาอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำจิ้มมานะทุกคนเห็นไหมน้ำจิ้ม รสเด็ดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหาปลาหมึกกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลาหมึกกันกี่ตัวนะฮะแล้ววันนี้ผมก็มากับพี่โจนะฮะทุกคนอ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปตกปลากันเลยนะฮะโอเคไปเลย แล้ววันนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาสองสองอย่างนะทุกคนอันนี้ก็คือเบ็ดกบนะฮะทุกคนกับสายเอ็นนะฮะเราจะมาตก ปลาหมึกกันนะฮะโอเคตามไปดูเลยนะฮะตอนนี้ผมจะ มัดเบ็ดของเรานะฮะทุกคน โอเคผมไม่เคยลองตกปลาหมึกนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนอ่า โอเคเรียบร้อยนะทุกคนเราได้แบบเบ็ดที่แบบว่าสำเร็จเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา เอ่อโยนดูนะครับว่าเราจะได้ปลาหมึกตัวนะฮะโอเคตามไปดูเลยฮะ โอเคทุกคนเราลองโยนไปรอบแรกครับตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหมตรงนู้นนะ โอเค ผมเรือนะครับ ทุกคนว่ามันจะได้หมึกไหม โอเคเดี๋ยวเราจะมาปล่อยไปช้าๆทุกคน ทุกคนเบ็ดติดอ่ะทุกคนเฮ้ย หายแล้วทุกคน ติดก้อนหินว่ะ ผมเดี๋ยวผมลงลงไปดูก่อนนะที่มันติดอะไร ผมว่าไม่ใช่หมึกนะมันจะเป็นก้อนหินนะทุกคน โอ้น้ำลึกมากทุกคน ผมต้องงมลงไปนะ ไม่รู้ว่าน้ำตัวนี้มันสะอาดหรือเปล่า
ตัวละตัวหนึ่ง
น้ำมันโคตรเค็มเลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองใหม่นะทุกคนเมื่อกี้มันไปมันไปติดก้อนหินนะทุกคน ต้องระวังเป็นอย่างมากทุกคนเพราะว่าในน้ำนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีเศษแก้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาโยนอีกทีนะฮะ ติดอีกแล้วทุกคน ดึงมาไหม เรามาทุกคน มันดิ้นคนมันดิ้น คนดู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 เห็นไหม ปลาหมึกกับทุกคนเห็นไหม ปลาหมึกมันแข็งมากเลยโอเคเราก็ได้มาตัวหนึ่งนะทุกคนเห็นไหมเชื่อ
ได้ตัวหนึ่งครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะผมจะโยนอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ตรงนี้นะทุกคนที่ผมโยนไปแล้วมันได้ทุกคน จะลองไปโยนอีกรอบหนึ่งนะเผื่อมันจะได้ โอ้ได้แล้วได้แล้วคนโอ้ อ่า ตัวแล้วนะ โอเควันนี้ได้แค่สามตัว มันก็ น่าจะพอวันนี้แหละครับเมื่อกี้ผมเตรียมน้ำยำมานะฮะจะเอาไปยำปลาหมึกนะฮะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็กลับไปลวกปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคหน้าตาเป็นไงดูได้ทุกคนเราจะเทใส่ลงไปใน ถาดที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคนอ่า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะว่ารสชาติมันจะอูมามิสักแค่ไหนโอเค เดี๋ยวผมเทนะทุกคน อ่า โอเค โหแบบ ทุกคนคือแบบ มันมีนิดเดียวเองทุกคน ตรงนี้สามตัวทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะ อันนี้เป็นน้ำยำสูตรเด็ดนะฮะเอ่อเป็นสูตรของผมเองนะฮะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ อ่าทุกคนมาดูกัน โอ้
ตีให้หมดเลย
ดูซิว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนทุกคน โอเคผมว่าพอแล้วแหละแค่นี้ โอเคทุกคน ทุกคนเห็นไหม ผมไม่อยากจะพูดนะทุกคนแบบมันมีน้อยมากอะไม่รู้ว่าผมจะกินอิ่มหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะโอเค อืม โอ้นี่ทุกคนเห็นไหม โอเค อืม เปรี้ยวทุกคน รสชาติก็ไม่เลวนะทุกคน
รสชาติก็ไม่เลวนะทุกคน
อืม
เล่นเล่น
อืม ฝีมือเราก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ความรักทุกคน พริกโคตรเผ็ดอ่ะทุกคน โอ้ยผมว่าผมพอแล้วทุกคน ผมคิดว่าผมเริ่มเผ็ดแล้วทุกคน โอเค คลิปต่อไปผมจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับโอเค แล้วมื้อนี้เราต้องขอลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ